โอ้โห
จับมือหอยลุย
โอ้โห
ดูนะครับ
โอ้โห
สิงโตใครว่างช่วยจับไม้ค้ำ
เคยเห็นเขาเล่นไง เคยเห็นมีเล่นอยู่ อ่ะจับตาดูด้านบน โอ้โห โอ้โหมึงเล่นเสียวเลยเว้ย
ตบมือ
โอ้โห แรงแรงมา
โอ้โห
อ่ะใครชื่นชอบมอบรางวัลกันได้นะครับ เนี่ยน้องมานั่งกัน
มีทั้งตลก
ชื่นชอบมอบรางวัลอ้าวโหนี่
เฮ้ย
ไวเปย์ใหญ่แล้วเว้ย ดีแล้วสมองจะได้ดี ให้เลือดมันลงหัวมั่ง ดื้อมานานแล้ว เอ้ยอย่าทิ้งมันนะพอแล้ว เดี๋ยวมึงเพลินแน่แกะเชือกทิ้งลงมา
ขอบคุณทอดมันพันตะไคร้ด้วย
ของใครของใคร
ของใครนะ
เจ๊
จิ๋มใหญ่
เจ๊จิ๋ม